สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่องร้อนรักแรงปรารถนา เสนอเป็นตอนที่ สิบหก ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อผลการเทสเลือดของจองมินใช้ได้ เขาจึงถูกพาตัวเข้าไปในห้อง เตียงของเขาอยู่ข้างเตียงของเธอ ชายหนุ่มได้แต่บอกกับตนเอง คุณต้องปลอดภัย ผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นอะไรไปนะวี จากนั้นเขาก็บอกกับหมอที่กำลังทำการผ่าตัด คุณหมอครับ คุณหมอถ่ายเลือดของผมให้เธอตามสบายเลยนะครับ ผมจะเป็นยังไงก็ช่าง ขอเพียงแต่ให้เธอมีชีวิตรอดปลอดภัยก็พอ ชายหนุ่มเอื้อมไปจับมือของหญิงสาวเอาไว้ ราวกับจะถ่ายทอดความเข้มแข็งและความอบอุ่นให้เธอได้รับรู้ คุณต้องสู้นะวี คุณต้องไม่เป็นอะไร และไม่ทิ้งผมไปแบบนี้ กรุณาอย่าทิ้งผมไป อย่าปล่อยให้ผมต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานเพียงคนเดียวแบบนี้เลย คล้ายกับว่าหญิงสาวจะรับรู้ถึงความห่วงใยของชายหนุ่มที่ส่งผ่านมาให้เธอ เพราะชีพจรของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น จนอยู่ในระดับที่ปลอดภัย หลังจากที่เขาได้สละเลือดให้หญิงสาวจนเพียงพอต่อการผ่าตัด หมอบอกให้ชายหนุ่มออกมารอด้านนอก จากนั้นก็ดำเนินการผ่าตัดต่อไปเพื่อรักษาชีวิตของหญิงสาวเอาไว้อย่างสุดความสามารถ ทันทีที่จองมินเดินออกมาด้านนอก เพื่อนของเขาต่างก็เดินเข้าไปถามด้วยความห่วงใย นายเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร ไม่ต้องเป็นห่วง แล้ววีล่ะ เป็นยังไงบ้าง ซูยันเอ่ยถามถึงหญิงสาวด้วยความห่วงใย หมอกำลังพยายามช่วยชีวิตเธอ ฉันหวังว่าวีจะไม่เป็นไร จากนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็นั่งรออยู่ที่หน้าห้องผ่าตัด จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง หมอจึงเดินออกมาจากห้องผ่าตัด จองมินเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปหา คุณหมอครับ แฟนของผมเป็นยังไงบ้างครับ เธอปลอดภัยใช่ไหมครับ เขาเขย่าแขนของนายแพทย์คนนั้นอย่างแรง จนยองซูต้องเตือนสติ แต่คุณหมอเข้าใจความรู้สึกของญาติคนไข้เป็นอย่างดี เธอพ้นขีดอันตรายแล้วครับ น่าแปลกมาก เพราะเคสของเธอทางรอดเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากแผลของเธอฉกรรจ์ และเธอเสียเลือดไปมาก ที่สำคัญชีพจรของคนไข้เต้นอ่อนมาก แต่แล้วชีพจรของเธอก็เต้นดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ ตอนนี้เราจะย้ายเธอไปห้องพักฟื้น และจะตรวจดูอาการของเธออีกครั้ง หลังจากที่เธอรู้สึกตัว ผมเข้าไปเยี่ยมเธอได้ไหมครับ ได้ครับ จองมินเปิดประตูเข้าไปในห้องพักฟื้นของวีนัสเขาเห็นหญิงสาวที่เขารักนอนหลับอยู่บนเตียงหน้าของเธอซีดเผือดจากการเสียเลือดไปมาก มีสายน้ำเกลืออยู่ที่มือของเธอ เขาเดินไปนั่งข้างเตียงของเธอพร้อมกับจับมือเธอไว้ด้วยมือทั้งสองข้างของเขา ขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่เป็นอะไร เพื่อนทั้งสามคนของเขาตามเข้ามาในห้องด้วย ฟานี่พูดกับจองมินเมื่อเห็นถึงความอิดโรยของเขาฉันว่านายควรจะกลับไปพักผ่อนก่อนนะเพราะตอนนี้วีก็พ้นขีดอันตรายแล้วแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ ผมจะอยู่จนกว่าวีจะฟื้นขอบคุณทุกคนสำหรับความห่วงใยแต่ผมไม่เป็นอะไรพวกพี่กลับไปพักผ่อนกันเถอะครับ เราจะอยู่กับนายรอจนกว่าวีจะฟื้นนายอยากดื่มอะไรหน่อยไหมเดี๋ยวพวกเราจะไปหาซื้อเครื่องดื่มมาให้ละกันจากนั้นพวกเขาสามคนก็เดินออกจากห้องไป จองมินไม่รู้เลยว่าเขานั่งกุมมือเธอแบบนั้นเป็นเวลานานเท่าไหร่ คุณได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่าวี ลืมตาขึ้นมาพูดกับผมหน่อยได้ไหมครับคนดี ดูเหมือนหญิงสาวจะรับรู้ถึงความต้องการของเขาเธอเริ่มรู้สึกตัวและค่อยๆลืมตาอย่างยากเย็นพร้อมเรียกชื่อเขา จองมิน จองมินคะ วีนัทเห็นภาพเขาอย่างเลือนลางเต็มทีจนเธอไม่แน่ใจว่านี่คือความจริงหรือว่าความฝันที่สำคัญตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เธอยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว หญิงสาวยกมือขึ้นเพื่อที่สัมผัสตัวเขา จองมินเห็นเช่นนั้นก็รีบเอื้อมมือไปจับมือของหญิงสาวเอาไว้ ผมอยู่นี่วีผมอยู่ที่นี่แล้วคนดีคุณรู้สึกยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนเดี๋ยวผมไปตามหมอก่อนนะ จากนั้นเขาก็ผลักไปบอกพยาบาลที่หน้าห้องว่าหญิงสาวรู้สึกตัวแล้ว นายแพทย์จึงเดินเข้ามาตรวจดูอาการของเธอ เท่าที่ตรวจดูอาการก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แค่เฝ้าคอยระวังไม่ให้แผลติดเชื้อเท่านั้นโชคดีที่แฟนของคุณยอมสละเลือดของเขาเพื่อช่วยเหลือชีวิตคุณไว้ ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะปลอดภัย ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆนะครับจากนั้นทั้งหมอและพยาบาลก็เดินออกจากห้องไป ปล่อยให้สองหนุ่มสาวอยู่ด้วยกันตามลำพัง วีอยากจะลุกขึ้นนั่งคุณช่วยวีหน่อยได้ไหมคะ มันอาจจะทำให้แผลของคุณฉีกได้นะ ผมว่าคุณควรนอนนิ่งๆดีกว่า ไม่ค่ะคุณช่วยวีหน่อยสิคะ ชายหนุ่มส่ายหน้ากับความดื้อของเธอแต่เขาก็ยอมทำตามคำขอนั้น จองมิน คุณไม่จำเป็นต้องเสียสละเลือดเพื่อช่วยชีวิตของวีมันไม่คุ้มกันเลยเพราะวีอาจจะไม่รอดก็ได้ หญิงสาวพูดพร้อมกับยกมือขึ้นลูบไล้ใบหน้าของแฟนหนุ่ม ถ้าเลือดของผมสามารถช่วยชีวิตคุณได้ ผมไม่เคยลังเล ผมจะเป็นยังไงก็ช่าง ขอเพียงคุณปลอดภัยก็พอ ถ้าผมขาดคุณ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง ช่วงเวลาที่วีไม่รู้สึกตัว แต่วีกลับได้ยินเสียงคุณร้องไห้ พร้อมกับร้องเรียกวี บอกกับวีว่าอย่าทิ้งคุณไป ถึงแม้ว่าวีจะไม่รู้สึกตัว แต่วีก็รับรู้ได้ถึงความห่วงใยทั้งหมดที่คุณส่งผ่านมาให้ ตอนนั้นผมกลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะต้องสูญเสียคุณไป โชคดีที่คุณไม่เป็นอะไร จองมินคะ แล้วแหวนล่ะคะ ยังอยู่ใช่ไหม อยู่ครับ แต่คุณอย่าเก็บไว้เลยนะ เพราะแหวนวงนี้ดูจะสร้างปัญหาให้เรามาตั้งแต่แรก และเพราะแหวนวงนี้ที่เป็นสาเหตุทำให้คุณต้องบาดเจ็บปางตาย แหวนวงนั้นมันสำคัญมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรจะสำคัญสำหรับผมมากไปกว่าตัวคุณนะวีนัท วีทราบค่ะว่าคุณรักวีมากแค่ไหน วีเองก็รักคุณเหมือนกัน แต่ว่าแหวนวงนั้นมันสำคัญสำหรับวีจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแหวนที่คุณขอวีแต่งงาน ไม่ว่าแหวนวงไหน ไม่ว่าแหวนวงไหน ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้ โอเค ผมยอมแพ้คุณแล้ว จากนั้นเขาก็ล้วงหยิบแหวนเจ้าปัญหาวงนั้นออกมาจากกระเป๋า และสวมให้หญิงสาว พร้อมกับพูดกำชับเธอ คุณอย่าถอดมันอีกนะ หญิงสาวพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม จังหวะนั้นเองที่ซูยอน ยองซูและฟานี่เปิดประตูเข้ามา วี คุณเป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยแล้วใช่ไหม ซูยอนถามด้วยความห่วงใย ค่ะ ปลอดภัยแล้ว แค่เจ็บแผลเท่านั้น ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นห่วง จองมินเขาห่วงคุณมากเลยนะวี ฟานี่บอกหญิงสาวพร้อมรอยยิ้ม คุณกลับไปพักผ่อนนะคะ วีรับรองว่าวีจะไม่หนีคุณไปไหน หญิงสาวกล่าวติดตลกกับชายหนุ่ม แต่ผมอยากอยู่ใกล้ๆคุณ จองมินทำหน้ามุ่ย ที่หญิงสาวบอกให้เขากลับบ้าน แม้รู้ว่าเธอเป็นห่วงเขาที่ไม่ได้พักผ่อนหลังจากให้เลือด แต่เขาอยากจะคอยอยู่ดูแลเธออย่างใกล้ชิดมากกว่า ยิ้มหน่อยสิคะ วีไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อย ยิ้มให้วีดูหน่อยนะ ชายหนุ่มฝืนยิ้ม แต่หญิงสาวกลับกล่าวว่า เท่จังเลย วีไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหน ยิ้มและดูเท่เท่าคุณมาก่อนเลยนะคะ ชายหนุ่มอดขำกับคำพูดของแฟนสาวไม่ได้ วี คุณถูกแทงที่ท้อง แต่มันมีผลไปถึงสมองของคุณด้วยเหรอ ก็ในสมองของวี มีแต่คุณนี่คะ วีนัทพูดพร้อมทั้งส่งสายตาหวานซึ้งให้จองมิน จนเขาออกอาการเขิน ฟานี่ซูยอนและยองซูได้ยินบทสนทนาของสองหนุ่มสาว ก็ทำให้ต้องอมยิ้ม แหม จะสวีทอะไรกันก็เกรงใจคนอื่นบ้างนะคะ เห็นแล้วอิจฉา จองมินกลับไปนอนพักอย่างที่คุณวีบอกนะดีแล้ว เพิ่งให้เลือดมาหยกหยกเดี๋ยวเกิดหน้ามืดเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาแล้วจะยุ่ง จะกระทบกับงานด้วย เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเยี่ยมใหม่ก็ได้ จองมินพยักหน้า ชายหนุ่มประคองตัวหญิงสาวลงนอน แต่ก่อนที่เขาจะยืดตัวขึ้น เธอก็เรียกเขาเอาไว้ พร้อมกับจูบแก้มเขา วีรักคุณ ผมก็รักคุณ นอนซะคนดี แล้วผมจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะ จองมินก้มลงจูบหน้าผากของวีนัสก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป วีนัสตื่นมาตอนเช้า เธอเฝ้ารอเวลาที่จองมินจะมาเยี่ยม เมื่อหญิงสาวได้ยินเสียงเปิดประตู เธอนึกว่าเป็นชายหนุ่มจึงเรียกชื่อของเขา จองมิน แต่คนที่เข้ามากลับทำให้เธอแปลกใจ พี่วินทราบได้ยังไงคะว่าวีอยู่ที่นี่ จองมินเป็นคนโทรไปบอกพี่ พอดีพี่มาประชุมที่ญี่ปุ่น ก็เลยมาได้ไว ไงเรารู้สึกผิดหวังมากเหรอที่เป็นพี่แทนที่จะเป็นจองมิน กำลังรอเขาอยู่ละสิ ไม่ผิดหวังหรอกค่ะ วีประหลาดใจมากกว่า ทำไมพี่วินถึงมาได้เร็วขนาดนี้คะ ก็อย่างที่บอก พี่ไปประชุมที่ญี่ปุ่น แต่ก็คิดไว้ว่าจะแวะมาหาวีก่อนกลับอเมริกา พอดีจองมินเขาโทรไปบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวี รู้ไหมว่าพี่ตกใจมากแค่ไหนที่รู้ข่าวของวีจากจองมิน เรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง เล่ารายละเอียดให้พี่ฟังหน่อยสิ พวกเราไปพักผ่อนที่บ้านพักริมทะเลค่ะ และมีคนแปลกหน้าเข้ามาขโมยแหวนของวีไป วีก็เลยพยายามแย่งกลับมา เรายื้อยุดกันอยู่สักพัก ก่อนที่ชายแปลกหน้าคนนั้นจะใช้มีดแทงมาที่ท้องของวี เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ แหวนมันเป็นของนอกกายนะวี เสียไปก็หาใหม่ได้ ทำไมถึงไม่ห่วงตัวเอง แต่ว่าแหวนวงนี้มันสำคัญสำหรับวีมากนะคะ เพราะเป็นแหวนที่จองมินใช้ขอวีแต่งงาน ไม่ว่าแหวนวงไหนก็ไม่สามารถมาทดแทนได้ค่ะ อีกอย่างวีก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วด้วย ไม่มีอะไรสำคัญสำหรับพี่มากไปกว่าตัวของวีหรอกนะ จองมินเองก็คงคิดไม่ต่างไปจากพี่ โชคดีที่คราวนี้วีไม่เป็นอะไร ถ้าวีเป็นอะไรไปแล้วก็ วีจะรู้ไหมว่า อย่างน้อยก็ยังมีผู้ชายอีกสองคนที่จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีวี พี่วินทราบไหมคะ ที่วีรอดมาได้ เพราะจองมินเป็นคนช่วยชีวิตวีไว้นะคะ เขายอมสละเลือดของตัวเองเพื่อช่วยชีวิตของวีเอาไว้ ตอนนี้เลือดในตัวของวี มีเลือดของเขาไหลเวียนอยู่ด้วย ไม่เห็นเขาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังเลย ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องขอบคุณเขาสินะจริงไหม ว่าแต่เขาขอวีแต่งงานแล้วเหรอ ดีจัง แบบนี้พี่ก็ฟรีนะสิ ไม่ต้องดูแลเด็กดื้ออีกต่อไปแล้ว ใจคอพี่วินจะยกวีให้เขา แล้วไม่มาดูดำดูดีน้องสาวสุดที่รักคนนี้เลยเหรอคะ ไม่รักกันจริงนี่นา ถ้าเกิดเขามาทำร้ายวี พี่วินจะทำยังไงคะ พี่ก็จะต่อยเขาเองดีไหม แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าพี่เชื่อว่าเขารักน้องสาวของพี่จริง ไม่งั้นพี่จะวางใจให้เขาดูแลวีแทนพี่ได้ยังไงจริงไหม แล้วนี่ตกลงจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ เราสองคนกะว่าจะไปจดทะเบียนสมรสกันที่อเมริกา แล้วก็จัดงานเลี้ยงเล็กๆขึ้นที่นั่น วีแน่ใจเหรอว่าไม่ต้องการพิธีการที่หรูหรา ดูเหมือนผู้หญิงส่วนใหญ่อยากที่จะจัดพิธีแต่งงานอย่างหรูหรากันอยู่นะ เพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต สำหรับวีแล้ว พิธีการหรูหราไม่สำคัญสักนิดค่ะพี่วิน วีขอเพียงให้เขารักและอยู่เคียงข้างวีตลอดไปก็พอค่ะ แต่วีก็ควรจะคำนึงถึงหน้าตา สถานะทางสังคมของจองมินและครอบครัวของเขาด้วยนะ เราจะมาตัดสินใจเอาความสะดวกแต่ฝ่ายเราเพียงอย่างเดียวไม่ได้ พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง อย่างน้อยเราก็ควรที่จะรับฟังความคิดเห็นของญาติฝ่ายเจ้าบ่าวด้วยว่าเขาต้องการยังไง วินพูดเตือนสติน้องสาว เพราะอย่างน้อยเธอก็จะต้องแต่งเข้าไปเป็นคนในครอบครัวของจองมิน ถึงแม้ว่าจะแยกมาอยู่กันเองตามลำพังก็เถอะ จริงด้วยสิคะ วีก็ลืมนึกถึงข้อนี้ วีจะลองคุยเรื่องนี้กับจองมินอีกครั้งค่ะ ว่าแต่พี่วินจะมาอยู่กี่วันคะ พี่จะอยู่จนกว่าวีจะออกจากโรงพยาบาล แล้วพี่จะไปพักที่ไหนคะ มาพักที่คอนโดของวีก็ได้นะคะ พี่เพิ่งจะมาจากสนามบิน ก็กะว่าจะมาพักกับวีนี่แหละ ในช่วงจังหวะนั้นเองที่พยาบาลเอายาเข้ามาให้หญิงสาวกิน แต่วีนัทยังอิดออดไม่อยากที่จะกิน วินอดสงสัยไม่ได้เลยต้องเอ่ยถาม ทำไมวียังไม่กินยาอีกล่ะ ก็เวลาที่วีกินยานี้เข้าไปวีจะง่วงนี่คะ อ้าว ง่วงก็นอนพักสิ หมอเขาคงอยากที่จะให้วีนอนพักผ่อนมากๆละมั้ง ถึงจัดยาชนิดนี้มาให้ และเขาก็หลีตาข้างหนึ่ง ก่อนที่จะถามอย่างคาดคั้นเอาความจริงจากน้องสาว เรามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า บอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ วีอยากจะรอพบจองมินก่อนค่ะ วินหัวเราะกับคำพูดของน้องสาว เหตุผลเพียงแค่นี้เองเหรอ หญิงสาวพยักหน้าแทนคำตอบ พี่ว่าวีควรจะกินยานะ อย่าโยกโยอยู่เลย รีบกินเร็วเข้า ถ้าจองมินมาตอนวีหลับ พี่จะบอกให้เขารอให้วีตื่นก่อนดีไหม จากนั้นเขาก็ส่งยาและแก้วน้ำให้กับเธอ วีนัทยอมกินยาอย่างโดยดีไม่อิดออด หลังจากกินยาไม่นาน เธอก็รู้สึกง่วงและหลับไปเพราะฤทธิ์ยา วินห่มผ้าให้น้องสาวของตัวเอง ก่อนจะเฝ้ามองน้องสาวคนเดียวของเขา ไม่นานก็มีคนเปิดประตูเข้ามาในห้อง สวัสดีจองมิน วินเอ่ยทักทายชายหนุ่มที่กำลังเดินตรงมาที่เตียงคนไข้ สวัสดีครับคุณวิน มานานแล้วเหรอครับ วีเป็นยังไงบ้างครับ ผมเพิ่งจะมาถึงสักครู่นี้เอง ส่วนวีกินยาที่หมอสั่งเข้าไปก็เลยหลับ เขาพูดแล้วก็หัวเราะออกมา เมื่อเห็นสีหน้างุนงงของจองมิน วินก็เลยอธิบายให้เขาฟัง ที่จริงแล้ววีเขาไม่อยากที่จะกินยา เพราะรู้ว่าถ้ากินแล้วเขาจะหลับ และกลัวว่าถ้าคุณมาตอนเขาหลับ เขาจะไม่ได้เจอคุณ จองมินยิ้ม เขายกมือขึ้นลูบไล้ไหล่ผมและใบหน้าของหญิงสาวที่เขารัก จากนั้นก็ก้มลงจูบหน้าผากของเธออย่างรักใคร่ ก่อนที่จะเดินกลับมานั่งคุยกับพี่ชายของเธอ ผมขอโทษครับ เขาพูดขอโทษชายหนุ่มรุ่นพี่ด้วยความรู้สึกเสียใจจริงๆ คุณขอโทษผมเรื่องอะไร ก็เรื่องที่ผมเคยสัญญากับคุณว่า ผมจะดูแลน้องสาวของคุณอย่างดีที่สุด แต่ว่าผมกลับทำไม่ได้ อย่างที่เคยให้สัญญาไว้กับคุณ คุณไม่ต้องพูดขอโทษผมหรอก ผมต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณในเรื่องที่คุณเป็นคนเสียสละเลือดให้วี เธอรอดชีวิตมาได้ด้วยความช่วยเหลือของคุณ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าวีเป็นอะไรไป ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง ไม่เป็นไรครับ ขอเพียงเธอปลอดภัย ให้ผมทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ต่อไปนี้ ผมจะดูแลเธออย่างดีที่สุดด้วยชีวิตของผมเอง ไม่รู้ว่าคุณวินจะยังเชื่อคำพูดของผมอยู่หรือเปล่า เชื่อสิครับ เพราะสิ่งที่คุณทำเพื่อน้องสาวผมที่ผ่านมา เป็นการยืนยันกับผมได้เป็นอย่างดีว่าคุณรักและเป็นห่วงเขามากแค่ไหน จริงสิ เห็นวีเขาบอกว่าคุณกับเขาตกลงจะแต่งงานกันใช่ไหมครับ ครับ เราจะไปจัดพิธีแต่งงานเล็กๆที่อเมริกา และจดทะเบียนสมรสกันที่นั่น ผมว่าเรื่องนี้คุณควรจะถามความคิดเห็นของครอบครัวคุณด้วยนะ ว่าเขาต้องการให้จัดพิธีแบบไหน ไม่ควรที่จะตัดสินใจกันเอง สำหรับตัวผมไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะจัดพิธีที่อเมริกา หรือจัดพิธีที่นี่ ว่าแต่คุณรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเจ้าสาวของคุณดื้อและขี้งอนมากขนาดไหน ขอให้ระวังตัวและหาวิธีจัดการไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณเอาเขาไปแล้ว เอากลับมาคืนไม่ได้นะครับ พูดจบก็หัวเราะ ผมล้อเล่นครับ ถึงผมจะยกวีให้คุณไปแล้ว แต่ผมจะคอยสอดส่องดูแลเสมอ เมื่อใดก็ตามที่ผมเห็นว่าคุณดูแลวีได้ไม่ดีพอ ผมจะเอาวีกลับมาดูแลเอง ขอให้คุณเข้าใจไว้ด้วยว่า วีเป็นเหมือนหัวใจของผม ถ้าวีเป็นอะไรไป ผมก็คงจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ผมขอสัญญาว่าจะดูแลและปกป้องเขาเป็นอย่างดีด้วยชีวิตของผมเอง จองมินให้สัญญาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง หลังจากนั้นหญิงสาวก็ขยับตัวและลืมตาขึ้น ทำให้ชายหนุ่มทั้งสองคนเดินไปที่เตียงของเธอ เมื่อวีนัทเห็นจองมิน เธอก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจพร้อมกับเรียกชื่อเขา เยวี พอเห็นเขาเราก็ดีใจออกนอกหน้าเลยนะ ดีใจยิ่งกว่าเห็นหน้าพี่ซะอีก วีนัทมองค้อนพี่ชายของตนเอง พี่วินไม่ต้องมาแซววีเลย จากนั้นก็หันมาถามจองมิน เมื่อเห็นเขามาแต่เช้า ทั้งที่ปกติเวลาแบบนี้เขาจะต้องเข้าบริษัท วันนี้คุณไม่ต้องไปทำงานเหรอคะ เดี๋ยวผมจะเข้าออฟฟิศตอนบ่าย ก็เลยมาหาคุณก่อน วีคุณรู้ไหม ข่าวที่คุณถูกทำร้าย ลงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับเลยล่ะ คุณเอาหนังสือพิมพ์มาด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ได้เอามา คุณอยากอ่านเหรอครับ ไม่หรอกค่ะ ก็แค่ถามดูเท่านั้นเอง หลังจากนั้นวินกับจองมินก็แกล้งเธอด้วยการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเพียงสองคน โดยที่ไม่ให้เธอมีส่วนร่วมด้วย หญิงสาวจึงพูดขัดขึ้นมา นี่คุณผู้ชายคะ ตกลงคุณจะคุยกันเองแค่สองคนใช่ไหมคะ หญิงสาวโวยวายออกมาในที่สุด เพราะว่าชายหนุ่มทั้งสองคนคุยกัน จนไม่มีใครสนใจเธอ พวกเขาได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน นี่แหละฤทธิ์ของเขาล่ะ คุณคงต้องใช้ความอดทนมากหน่อยนะจองมิน พี่วิน ถ้ายังพูดแบบนี้อีกแล้วก็จะโดนไม่ใช่น้อย พี่ขอลี้ภัยไปนอนพักผ่อนก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้พี่จะมาเยี่ยมเราไหม มีอะไรก็โทรหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะเข้าใจไหม ผมไปก่อนนะครับ เขาหันไปพูดกับจองมิน ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ทำไมคุณยังดูเพลียๆอยู่เลยคะจองมิน วีบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงวี วีไม่เป็นอะไรแล้ว คุณจะไม่ให้ผมเป็นห่วงคุณได้ยังไง ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ มันทำให้คุณเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอด เกือบตาย แต่ก็ไม่ตายนี่คะ วีทราบค่ะว่าคุณเป็นห่วงวี แต่วีเองก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันนะคะ ผมกะว่าถ้าหมออนุญาตให้คุณออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่ ผมจะให้คุณย้ายไปอยู่ที่คอนโดของผม ผมจะได้ดูแลคุณได้ตลอดเวลา แต่เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แล้วจะให้วีย้ายไปอยู่คอนโดของคุณแบบนั้น วีไม่เอาด้วยหรอกค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ วีดูแลตัวเองได้ค่ะ จริงสินะ คุณเป็นผู้หญิง จะให้มาค้างอ้างแรมกับผู้ชายก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ เอาเป็นว่า ผมจะเป็นคนเสียสละไปค้างที่คอนโดของคุณเองก็แล้วกัน อะไรกันคะ ก็ผมจะไปดูแลคุณ ให้ผมไปอยู่เป็นเพื่อนคุณนะ อย่าห้ามผมเลย เพราะว่าไม่มีทางสำเร็จแน่นอน แบบนี้ก็เรียกมัดมือชกนะคะ คุณจะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่หลังจากที่คุณออกจากโรงพยาบาล ผมจะไปดูแลคุณที่คอนโด คุณอย่าลืมสิครับวี ว่าคุณยังมีผม ไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะดูแลคุณเอง และเมื่อคุณพร้อมที่จะเดินทาง เราจะไปแต่งงานกันที่อเมริกาให้เร็วที่สุด จองมินคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเพื่อวี ผมเต็มใจทำนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณสำหรับเรื่องการแต่งงาน วีอยากจะให้คุณกลับไปปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ของคุณก่อน ว่าท่านอยากจะให้เราจัดพิธีแต่งงานกันแบบไหน ได้ ผมจะกลับไปปรึกษาพวกท่านอีกที สองหนุ่มสาวพูดคุยและหยอกล้อกันอย่างมีความสุขก่อนที่ชายหนุ่มจะขอตัวไปทำงาน ขับรถดีๆนะคะ แล้ววีจะโทรไปป่วนนะ หญิงสาวพูดพร้อมกับทำหน้าทะเล้นใส่เขา จองมินเห็นดังนั้นก็หัวเราะ และก็ยังไม่ขยับตัวไปไหน ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เหมือนจะรออะไรสักอย่าง ซึ่งวีนัสเองก็รู้ดีว่าเขากำลังรออะไร หญิงสาวยิ้มและจูบปากเขาเบาๆ อะไรกันครับ นี่แหละ goodbye kiss ของคุณ ไม่ได้เรื่องเลย ทำไมถึงได้เรียนรู้ช้าแบบนี้ หญิงสาวได้ยินคำสบประมาทดังนั้น ก็เกิดอาการฮึดขึ้นมา เขาจะมาดูถูกเธอง่ายๆได้ยังไง เธอจึงโน้มใบหน้าของชายหนุ่มลงมา แล้วแนบริมฝีปากบางของตนเอง ลงไปบนริมฝีปากของเขา เรียกร้องให้เขาเปิดปากรับจุมพิตของเธอ ซึ่งจองมินก็ตอบสนองจูบนั้นด้วยความเต็มใจเนิ่นนาน จนหญิงสาวเริ่มประท้วงเพราะเริ่มขาดอากาศหายใจ เขาถอดริมฝีปากออกมา เพื่อให้เธอหายใจสะดวก จากนั้นก็เอ่ยชม เก่งจริงนะตัวแค่นี้ หญิงสาวยักคิ้วหลิวตาให้เขา พร้อมกับยิ้มหวานให้เขาด้วย วีมีอาจารย์ดีก็งี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณห้ามสบประมาทฝีมือของวีอีกนะคะ ผมไปก่อนนะ เขาพูดพร้อมกับโน้มใบหน้าก้มลงไปจูบแก้มหญิงสาวด้วยความรวดเร็ว ก่อนจะเดินจากไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ